วิ่งเร็วกันทุกท่าน ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิ่ง โอ้โหวิ่งช้ามาก ซึ่ง map นี้ก็คือ map ไอ้นี่ฮะทุกคน map อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ การยิงผมเหตุการณ์ยิงผมมาแล้ว มาแล้ว โอ้เดินช้ามาก ผมเดินแบบคนปกติได้ยังเนี่ย โอ้เดินช้ามาก คือถ้าผมหยุดเดินก็เนี่ยมีคนไทยไหมไม่มีครับผมสงสัยผมเป็นคนชาวอังกฤษมั้ง ชาวฝรั่งเศสอะไรพวกนี้ ไม่ครับเป็น ใช่ไหมทุกคน เก็บเข้าไป ว้าวเพิ่มขึ้นด้วย โหแล้วดูเพื่อนโอ้โหไปดาวอังคารแล้วเพื่อน รางวัลกลุ่มเหรอไม่เข้ากลุ่มหรอกปะโถเอ้ย ใครมันพิมพ์อะไรมาไม่ดูอะ แชกใจชิปเป่ง ฆ่ากันตอนมา มีเสียงด้วยไม่ก่อน แบบนี้มีเพลงนะแต่โชคดีที่เขามีไอ้นี่มา ไม่ผมไอ้นี่ โอ้วิ่งเร็วหน่อย วิ่งแบบวิ่งเพิ่งวิ่งได้แค่คนปกติอะ วิ่งได้คนปกติคือ300แล้วเนี่ย หนึ่งด่วน ฉันขอสีแดง เป็นไงล่ะเพิ่มขึ้นอีกแล้ว เพื่อนนึกว่า The Flash ว้าวเป็นไงล่ะ เรียบร้อยแล้วเดินแบบคนปกติได้แล้ว อ๋อรอคูดาว วิ่งเร็วได้แล้ว เราจะสามารถวิ่งเร็วได้แล้วเป็นเพราะนี้ขอบคุณมากครับอย่าลืมทุกคนอย่าลืมตบมือด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจผมเดิน อันนี้ไม่เข้าด้วย ไปสิทำไมไม่ไปวะเนี่ย เป็นไงล่ะ อุ้ยเร็วแค่นี้เนี่ยนะ ผมไม่พอใจเลย อุ้ยอยู่นู่นอะ เป็นไงล่ะ 1,000แล้วว่ะ อันนี้อะไรเขาพูดเลย เวลาที่คุณกระโดด ไปสูงขึ้น อะไร ให้กระโดดสูงขึ้นเหรอคืออะไร อ้าวไอ้เพื่อนแย่งทำไม วะยิงไม่ดูเลย เนี่ย โอ้ ผมวิ่งไวได้แค่นี้เหรอเนี่ย โคตรกระจอกแล้วดูเพื่อนดินึกว่า The Flash ไม่แข่งแน่นอน100%เพราะผมแพ้ชัวร์ โอ้ ฮ่า ได้ของดีมาแล้วอ่ะเราเดินเร็วกว่าเดิมอ่ะ ฮ่าฮ่า อันนี้คือเราวิ่งเร็วเยอะแล้วนะ อ่ะอย่าง what is that ไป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  วิ่งเร็วแล้วขอนั้นละกัน อ๋ออะไรวะเนี่ย โอ้โคตรกระจอก อ้าวอะไรวะเนี่ย โอ้ก็ผมนี่ผมกระจอกมากเองไม่นี่ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย เป็นไงล่ะ วิ่งเร็วขึ้นแล้ว แล้วดูเพื่อนดินึกว่า The Flash เออไม่ได้กดเลย โอ้โหเราแบบดิจิตอลเลย คันนี้ ว้าว ผมวิ่งเร็วแล้ว ผมวิ่งเร็วได้แล้ว เยี่ยมจะจัดเลย ผมเยี่ยมมากดีไม่ค่อยดีใจเลยเพราะว่าคนอื่นยังมีกับสตี อุ้ยไปไหนนะ จะกระโดดไปตรงนั้นทำยังไง โอ้โอ้ยไปพุ่งไปไหนวะเนี่ย ผมขออันที่มันพุ่งอย่างนั้นได้ไหมเนี่ย มา เปลวนั้นดีกว่า เราจะได้วิ่งเร็วขึ้น เออไม่โดนอีก ไม่แข่ง เรายังไม่พร้อม ไงล่ะ เข้าเลเวล2แล้วเหรอ โคตรกระจอก เอ๊ะเราจะไปเอาอันสีเขียวเราจะกระโดดสูงได้ป่ะไม่รู้ เฮ้ย หาย ใครทำอะไรวะนะหายเฉย โอ้ไม่โดน ยังไงให้โดนเป็นไงล่ะ โอเคตอนนี้เราเริ่มวิ่งเร็วแล้ว เนี่ยผมก็เริ่มกระโดดสูงแล้วด้วย โอ้โหจากแบบเดินช้าอย่างกระเต่าตอนนี้กลายเป็นคนวิ่งเนี่ยนะ คนวิ่งมาราธอนน่าจะวิ่งหมดเร็วกว่านี้ อึบกระโดด ผมกระโดดไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวเอ้ย ขอขึ้น แล้วมันเสียงอะไรตึกตึกตึกโอ้ย มันเสียงอะไรคือแบบตึกตึกตึกนึกว่าแบบทำอะไรเนี่ย ผมปีนหน้าต่างไม่ได้ไงวะเนี่ย ผมปีนหน้าต่างนะพุ่งมาตั้งนานละ การแข่งขันจะเริ่มต้นเรายังไม่พร้อมครับ อ่ะเราไปแข่งก็ได้อะทุกคน เผื่อได้อะไรใช่ แข่งเลย เราจะแข่งเพื่อไม่ได้อะไรทั้งนั้น แล้วดูคนอื่นนะ โอ้ เราแบบช้าสุดเลยอะ รู้ลงแข่งมาเพื่ออะไร ถามจริงมาเพื่ออะไรเหมือนกัน <laughs> ลงแข่งมาเพื่ออะไร ผมอยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อ เฮ้ยนั่นมันอะไรอะ650แต้ม เอ้า what the fuck ไอเครื่องบ้ามันเกลียด เครื่องนั้น อยากจะตบมัน เฮ้ยเพื่อนอย่าแย่งเอาดิ อู้กระโดดข้ามแล้วมั้ง ผมไม่ทันไม่ได้ วิ่งเร็วแล้ว ผมวิ่งเร็วได้แค่เนี้ยผมทุกคนคิดว่าผมภูมิใจไหม ไม่ โอ้แล้วผมโดดแบบกระโดดแบบหลบดิจิตอลเลย วิ่งเร็วแล้ว ยังไม่โดนอีก อะไรวะเนี่ยหลบแบบดิจิตอลเฉยเลย โอ้โดนด้วย ไม่โดน <coughs> ผมเริ่มกระโดดสูงแล้ว ผมจะไปกระโดดกินอันนั้นให้ได้ ไม่ ตอนนี้ผมโอ้อะไรวะเนี่ยตกเฉย ให้ผมกระโดดขึ้นต้นไม้ได้แล้ว ผมกระโดดขึ้นตึกนี้ไม่ได้หรอ ไม่กอด ขอเถอะหน้า วิวไม่ได้ แล้วเราได้400นั้นยังวะนะ โอ้ยไม่ถึงอะ ถึงไหมไม่ถึง โอ้ เขานึกว่าใกล้ถึงอะนะอีกนานอะ อันนี้ก็คงอีกนาน เพราะตึกนี้สูงมาก ผมลองพยายามขึ้นไปไม่ได้ เพราะว่าผมต้องฟาร์มแบบหน้าๆเบื่อๆนะ ผมอยากขึ้นไปบนนั้นเพื่อเอาของรางวัล แล้วดูเพื่อนอย่างกับ The Flash เออไม่โดนอีก บัโถเอ้ย บัก โอ้ <laughs> กระโดดแบบโคตร double jump อะ เป็นไงล่ะ โคตรเยี่ยมอะแล้วมันนั่นแหละโลโก้ Roblox เหรอ เอาแล้ววิ่งเร็วแล้ววิ่งเร็วแล้วมันไงล่ะ เอา ไม่นับเหรอ โอ้นี่ก็เมื่อกี้ผ่านแล้วนะ เฮ้ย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  เออ ไงล่ะ วิ่งเร็วแล้ว โว้ยไอ้นี่มันพุ่งไปไหนวะเนี่ย อ๋อผมพอเข้าใจอยู่ โว้ยอ๋อมันจะพาให้ไปตึกดำเนี่ยนะ เพื่อ เออเป็นไงล่ะเข้าตึกดำเรียบร้อยแล้วก็เดินอย่างนี้ แล้วก็เดินไปทางนั้นกระโดดสิผมกดอากาศเนี่ยนะ โอ้โคตรกระจอก โอ้ยชน <laughs> อึ๊บ เฮีย ไฮชาร์ปเย่ เย่ โอเค ผมจะรอเก็บจากตรงนี้จนถึง 7,000 ฮ่าฮ่า ตอนนี้ผมเดินเร็วมาก เป็นไงล่ะ วิ่งเร็วแล้วอะครับ โหนี่ยังไม่เอื้อมไม่ถึงอีกเหรอเนี่ย What is that โอ้ผมกระโดดเท่าตึกม่วงได้แล้วนั่นน่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย ผมว่าผมน่าจะกระโดดแบบง่ายๆได้แล้วนะ งี้ ไปงั้นไม่ได้ งี้ นั่นจะกระโดดเข้าตึกนี้ได้ละเย้ แล้วผมก็ได้ของฟรี เอามา เย้ โคตรเยี่ยมอ่ะ เอามาเดี๋ยวนี้เอามาอีก ผมจะฟาร์มอยู่เงี้ยแหละ จนถึง10,000 ไม่แข่ง ขออีกรอบนึง แล้วไปดีกว่า โอเค ไปดีกว่าผมเลื่อนไม่ได้ ผมเลื่อนไม่ได้ ค้าง ค้างผมเลื่อนไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้เลยอะ โอเค ผมเลื่อนได้ละ ไหนขอบคุณ โอเค ตอนนี้ผมว่าวิ่งไวมาก เอามา เอามาสิ เอามา ไอ้400แต้ม ทำไมไม่เอามาให้ฉัน ไงล่ะ วิ่งเร็วแล้ว ฮ่าฮ่า นึกว่า The Flash จากตอนแรกๆที่เหมือนกระต่ายตอนนี้กลายเป็น The Flash เรียบร้อยละ ว่ามันกระโดดเข้าตึกเมืองม่วงได้ละ ตึกเมือง <laughs> ผมพูดตกมุ ฮึบ ฮึบเป็นไงล่ะ มา ผมกระโดดสูงมากเลย เอามาเดี๋ยวนี้ เย้ เนี่ยผมเดินเร็วมาก เดินเร็วมาก เออผมเดินไม่ได้ ขึ้นต้นไม้หลังนี้สิ ใช่ ลองดูสิ ว่าเราจะ เดินเร็วแค่ไหน ใช่นะโคตรง่าย 3 2 1 ว้าว ฮ่าฮ่า เจือแล้วเถื่อ ว้าวผมกระโดดสูงไปเอาของอันนั้นดีกว่า เย่ เย่ เย่ผมได้500แต้ม หมายถึง500ไปเจมนะ เฮ้นี่อะไรเนี่ย เลเวล5เดินทางไปสนามหญ้า บอกทีว่านี่มันคือสนามหญ้า วิเขาก็นี่เลยด้วยนะ บังเอิญน่ะมันเลยนั่นไงจังหวัดเลย อู้ <laughs> ตาย เอาตรงนั้นก่อน อุ้ยเลย มีแต่เข้ามาแล้วโอ้แหลกแหลกแหลก อุ้ยเป็นไปได้ไง หยับอู้ลงไม้พอดีอ่ะ ลงไม้ ไม่ลงแข่งตอนนี้ขอลงแข่งนี่ก่อน ว้าว ว้าว เดินกลับดีกว่า เราเร็วเกินไป เราเร็วเกินไป เร็วมาก เร็วจนหยุดไม่ได้อ่ะ เอามาเดี๋ยวนี้โอเค อันนั้นอะไร ดูก่อนสิ ขึ้นมา 2,000 เจมเหรอเอาละ เอาเงินจากที่ไหนวะน่ะ ผมกระโดดขึ้นได้โอ้โหกระโดดขึ้นได้แล้วเย่เอามาซะ โอ้ผมกระโดดเลยด้วย ผมกระโดดเลย โอ้ยเกือบ ผมเกือบเดินตึกม่วงมาได้ โหผมเดินอย่างนั้นโคตรเยี่ยมเลย อันนี้อะไร เสร็จแล้ว เอามา เอามาไม่ได้ ว้าว แหแล้วก็โอชน บ้าถ้าก็ชอบนี้นี่กด subscribe และถ้าคุณไม่ชอบนี้ก็ subscribe ล่ะเรียมเกมเล่น ไปแล้วคน oh my god ผม จากตรงนั้นที่เดินช้าๆตอนนี้โห my god เก็บสิ เย้เข้าเลเวล5เรียบร้อย ตอนนี้ผมเลเวล5แล้วผมก็เก็บตรงนี้ได้ ผมก็วิ่งเร็วมาก ใช่วิ่งเร็วมากผมอ่ะแล้วผมจะเก็บแล้วผมก็ไม่เก็บเนี่ยนะว่า 4x เมื่อไหร่การแข่งขันจะเริ่ม ตีดิ้ง ตีดิ้งทำไมอ่ะ ใช่ใช่ใช่ลองไปแข่งดูสิ เงี้ยล่ะวิ่งเร็วแล้วอ่ะเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นเดี๋ยว โชว์ดูเลย เป็นไม่มีทางนั้น เลย อุ้ย เป็นไงล่ะ แล้วนะนั่น โอ้ไม่ไอ้เจ้าเบคอนโอ้โห ผมเร็วไม่ทันหรือไงวะเนี่ย ไปก่อน เก็บอันนี้ก่อน เก็บสิ เอาไอ้เพื่อนอย่าเก็บ เก็บไม่ได้ เอาเพื่อน เอาเก็บแล้วเหรอ What is that โคตรจะ What is that อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มไข่แป๊บนึง ไข่อันไหนมันมี500บ้างวะ ไข่อันไหนที่มี500บ้าง ผมเป็นโซนิกแล้วผมก็เดินหา มันอยู่ไหน แล้วถ้าผม ไอ้นี่ไข่เสร็จผมก็จะไป เปิดไข่เสร็จผมก็จะไป แล้วมันอยู่ไหน มันไม่มีเหรอโอ้ เมืองใหญ่ขนาดนี้มันจะไม่มียังไงวะเนี่ย เอ้ยมันจะมีได้ไงวะเนี่ย นี่ราคาเท่าไหร่600แล้วผมมี500เนี่ยนะ500ขอต่ำกว่า500ได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยว ออกเกมมางั้น มันไม่มีเหรออะไรวะนะ 1,000โอ้มันมีแต่600เนี่ยนะ พูดจริงอ่ะ โหแน่ใจด้วย oh my god โอ้ โหผมใกล้จะ20,000แล้ว ใกล้20,000แล้ว มาเดี๋ยวนี้ เอามาเดี๋ยวนี้ เอามา เฮ้ยเอามา เย้ผมลองไปแข่งขันครั้งสุดท้าย 1 0เอา0สิ เย้3เย้ เอาเดี๋ยวผมสุ่มมันนั้นได้แล้วไม่ใช่เหรอน่ะ สุ่มอัน600อ่ะแล้วทำไมหน้าโปรไฟล์ผมไม่มีอ่ะ โคตรเอา500 300ทำไมไม่บอกว่ามันมี300ล่ะปะโถเอ้ย ซื้อ300ซื้อ300เปิดหนึ่ง ได้อะไรได้อะไร ได้มาตรฐานพื้นฐาน ปะโถเอ้ยไปแล้วทุกคนบาย